นี่ครับหนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเรียนภาษาอังกฤษ อ่านรู้เรื่องและฟังรู้เรื่องโดยเร็วที่สุดนะครับนี่ครับ Speak English นอกตำรา เหมาะสำหรับการทบทวนภาษาอังกฤษส่งเสริมการพูด เพิ่มความสามารถทางภาษา สามารถอธิบายเห็นภาพได้ง่าย และก็ไม่จำเป็นต้องจดต้องจำครับ อ่านจบแล้วก็ส่วนใหญ่มักจะจำได้เร็วมากนี่ครับเรียนรู้คำฮิตส่วนใหญ่จะเป็นศัพท์แสลงครับ ซึ่งเป็นความหมายแตกต่างจากความหมายเดิม จากเท่าที่อ่านมาถือว่าเป็นหนังสือที่จำเป็นมากครับ เพราะว่าจะทำให้เราสามารถอ่านภาษาอังกฤษได้รู้เรื่องมากกว่าเรียนธรรมดา เพราะมันเป็นการแปลจากที่ใช้กันจริง ๆ ครับ ไม่ได้แปลจากตำรา ถ้าใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ